จะหั่นตะไคร้ก่อนทุกคนนะหั่นหรือว่าซอย เอาใส่ตะไคร้แล้วก็ ใส่ใบหอมหน่อยหนึ่งทุกคนนะ ตำบอนหรือว่า กอยก็แม่นทุกคนเลยนะ ถึงตำถึงกอย สบายดีทุกคนแล้วก็สบายดี เอฟ ซี กับบรรยากาศยามเช้าๆนะ บอกเลยทุกคนเลยฝนตก ไปเสื้อมีได้มื้อนี้บ่ต้องสีที่ย่าง ไปเบิ่งน้ำเซก่อนทุกคนอันนี้ไม่แม่นน้ำเซนะน้ำแคมบ้านทุกคนเลยเนื่องจากว่าเฮากับเฮาป่ากับหญ้าทุกคนเลย ฝนตกติดต่อกันระดับ สองสามเดือนมานะทุกคนเลยนะเฮาก็ไปเสื้อมีได้มื้อนี้บ่ต้องสีสิไปเบิ่งว่า น้ำเนื้อเนื้อบ้านนี่นะมันโทมสำเร็จทุกคนนะน้ำเซนี่บ่ต้องถามทุกคนเลยขึ้นแน่นอน นี่อันนี้น้ำเซตีนบ้านทุกคนเลยอันนี้คือน้ำเซ คือว่าเซตะเยี่ยมหรือห้วยนะทุกคนเลยนะ บอกเลยว่าฝนตกเมื่อคืนก็แห้งทุกคนเลยจักจะไปหากินทางเลอไปทางเลอก็มีได้นะทุกคน นี่อันนี้คือเส้นทางไปบ้านลังเกิลและวังโมง อันนี้ทุกคน เบิ้งน้ำซะ อันนี้นี่แม่น้ำเซ่ได้ทุกคนเลยน้ำในตีนบ้านทุกคนเลย ฝนตกแห้งนะเฮาไปหากินกันไม่ได้ วันนี้กับบ้านตรงซีกับซีเอสกินอยู่ในเฮิร์นทุกคนเลยนะ กะยังมีผู้จักว่าซีเอสเมนูเผื่อเฮอทุกคนเบิ่ง เนื่องจากฝนตกหลายทุกคนเลย กกไม่ดูลายมันก็ล่มคือกันนะทุกคน โอ้ใครมีถือเฮิร์นชาวบ้านทุกคนเลย เฮิร์นผู้บ่าวโสดเขาก็นอนอยู่ทุกคนเลย เมนูมื้อนี้ก็นี่แหละทุกคน อาหารฝนตก ไปเสื้อมีได้ เอาทุกคน เมนูมื้อนี้ก็คือ อ่า ตำบอนกับแม่นทุกคนนะตำบอนอันนี้คือบอนดำทุกคนเลยบอนดำนะเราจะผ่าก่อนผ่าออกเป็นเปงน้อยๆแล้วเราจะไปเอิบเกลือแล้วก็ล่างออกทุกคนนะเราจะมันตำทุกคนเลยนะ แต่ว่าบาตงชีก็เคยกินนำชาวบ้านเพิ่นเทื่อหนึ่งทุกคนก็แซ่บอยู่ทุกคนมื้อนี้ก็จะมาเอ็ดให้ทุกคนเบิ่งนำกัน เราจะคั่นเกลือก็ทุกคนเลยนะมาคั่นเกลือแล้วเราล้างน้ำเกลือออกบีบตัวนะนะ เราจะคั่นก่อน ถ้าว่าเรามีคั่นนี่ ถ้าเรามีเป็นเอสนี่คั่นคอเด้อทุกคนเด้อบ่อนี่เด้อนะคั่นได้ทุกคนเลย นะ เราจะคั่นเอาน้ำเยิบหรือว่าน้ำคั่นของมันออกแล้วก็เราจึงมาเอ็ด เราจะล้างน้ำเกลือออกก่อนอีกทุกคนนะเทื่อหนึ่ง เออ อันนี้ยอดมันต้นทุกคนเลยยอดมันต้นกับเจ้าอันนั้นเขาจะไปกินเลยก็ได้ จะปั่นน้ำมันครับ อาจจะใส่จาก แปดหน่วย แล้วก็ โหขิงโทษนะ เกลือ ขึ้นขึ้นหอมขิงทุกคนนะ เมนูบ้านๆนะทุกคน ตำบอน ทุกคนน่าจะเคยกินตัวนี้เป็นสีดำๆถ้าเอ็ดว่าเป็นนี่คันคอเลยทุกคนเด้อนี่เด้อ บอกเลยว่าคันคอ แป้งโน หรือว่าผงชูรสเองนั่นเองทุกคน อันนี้คือ ผงชูรสอืมเอาใส่หลายๆเลยให้มันแซ่บ นี่ แล้วก็ตามไปด้วยเกลือ นะ เกลือก็ใส่ตามประมาณเราใส่ ใส่หลายก็เค็ม เอาจะตามใส่มะนาวตัวนี้นะเนื่องจากว่าอันนั้น นะ เอาเสิร์ฟหมดนะเปิดเลย เอาตำเสื้อกระซ้ำเลยนะทุกคนนะ รุ่นนี้เอ็ดเก่าขนาด คือกับก้อยป่าคือกับลาบนะทุกคนเอ็ดตัวเนี้ยกับมันไม่ได้ยากทุกคนเลยนะแต่ขึ้นกับว่าทุกคนเคยกินบ่นะ ก้อยบอนกับว่าแมน ต่ำกับว่าแมน ถึงก้อยถึงต่ำนำกันเลย จะหั่นตะไคร้ก่อนนะนะหั่นหรือว่าซอย เอาใส่ตะไคร้แล้วก็ ใส่ใบหอมหน่อยหนึ่งทุกคนนะ ก็ตีให้มันเข้ากัน เอาทุกคนเลย ตำบอนหรือว่า กอยก็แม่นทุกคนเลยนะ ถึงตำถึงกอย มาทุกคนมา กินข้าวนำกันอากรรมการเช้าๆนี่ ฝนตกทุกคนเลย แซ่บ